เกี่ยว
เลย
เพราะมันน่า
รักลูกรักเฉยๆคุณแม่อยากช่วยคุณพ่ออยากจะมากไป
ไปเหยียบกูเหรอวะ แค่ไปเหยียบกู แกเข้ามาเขา
ไม่รู้หรอก น้ำนี้ โอเค ไม่รู้หรอก
เป็นคนเมาแล้วต้องนอนจริงว่ะทำไอ้เหี้ยไม่ได้ทำกินไม่ได้จะอ้วกอ้วกทำอะไรไม่ได้จะอ้วก
ไม่รู้
แต่ถ้าแม่งกินได้แม่งกิน
เอาละคุณใจสามชาอยู่
มีคนเยอะเลยจะเก็บเดียว
กูไม่อยู่เลยกูอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเจ๊
เอาละ ขา เฮ้ยมันไปก่อน แม่งขาแล้วแม่งเกาะ
ตกใจไง
มาแล้วว่าจะตั้งยาดูแล
แต่เข้าไปแต่วันเช้า ที่ ที่กับพี่แค่ไปเราอ่ะ
พี่ด้วย
เป็นลาวเป็นลาว
ที่แค่ไปไหม ที่แค่เลยไปไหมได้ได้
ได้อยู่
เมื่อวานมึงไม่ลุกมาดูพี่อาร์ตเต้นกว่านี้อีกเฮีย
น้ำใจไม่ตรี เนื้อตัวก็ใสสะอาดน้องที่ขาดปัญญานาที น้ำใจน้ำตาจริงทีก็พอมีน้ำใจไม่ใจ
คนไม่เชื่อกูก็พยายาม
ไม่เคยคว้าใจ น้ำใจในคนโกงใจ
ไม่มีใครเชื่อ
น้ำใจตาที่เรายอม มองใจตาที่ในดีไปเราไปเกาะตะวันแดงกันดีกว่า
ของแกตก
เรือไม่ไหวแล้วก็แบบเดินนี่อยากไปเหมือนกันปักทุกอย่างกันสุดอะต้องสุดปัก ทุกอย่างเลยเรือขับไหนเฉยอะไรแบบยังมาควรกันสุดอะ เรือแบบรู้ชัวร์เรือแบบพูดแบบไม่รู้ไม่รู้
มาแล้วอะไรพี่ควานอยากเต้นก็เต้นแกควง แค่นั้น
เอา
พี่ควานเต้นดีๆเด้
ได้
วันนี้
กลับเลยก่อน